วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับเลยค่ะเพื่อนๆ เคล็ดลับอย่างหูบ่ เอาใบมะกรูดใส่ข้าวเนาะบางคนก็บ่ฮู้เนาะใส่ข้าวสารนี่แหละ ข้าวเหนียวกับข้าวสารเด้อมามาเบิ่งกันเฮา มาดูกันที่ทำแบบไหน นะคะ มะกรูดข่อยมีแล้วใบมะกรูด ข่อยไปตากแดดหน่อยนะเพราะมันชื้นไง เดี๋ยวชื้นนะชื้นบ่ได้นะเดี๋ยวเขาเสีย อืม ข้าวก็มีอยู่ในนี้นะคะ ข้าวก็มีอยู่ในนี้ก็ นี่ก็จะใบมะกรูดใส่นิดหน่อยนะคะ ใส่ตรงก้นมัน ข้างล่างมันเออ ใส่ข้างล่างมันพอนะคะ ข้างล่างใส่ข้างบนนะคะ มันกลิ่นมันก็เท่าไหร่วะ แต่ไอ้ที่นั่นเนาะ ใส่ไว้ เคล็ดลับเคล็ดลับผมก็บ่รู้ นี่มันที่เป็นมาแบบเขียนอยู่หรอก เรียบร้อย ข้าวสวยก็จะกินน้ำอยู่ ข้าวสวยไม่กินน้ำ แล้วก็จะผสมสารเอาไว้ ใบมะกรูดยัดตรงก้นมันให้เด้อข้างล่างลึกๆแล้ว ลึกๆลึกๆแม่นเป็นมอด มันจะเป็นมอด นะคะ เขาไม่ค่อยได้กิน บ่อยๆ มันจะเป็นมอด เล็กๆโอ้ย มันจะมีกลิ่น ยังไงเนี่ยใบมะกรูดมันบ่กล้ามาดอกมอดมอด มอดนะมันจะกินข้าว ค่อยได้เข้า มาพม่าเขาให้มา เจ้าใส่ กินเข้าไป ที่หมักใช่ไหม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวและข้าวเหนียว ไม่รู้มันจะมาป่ะ ไอ้ข้าวเหนียว ถัง นี่ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเด้อ เรียบร้อยแล้ว มามามา นี่ก็สวย เจ้า มีพระเจ้าเว้ย คน เลย มันมีทางเขามอดลงมา มันเหม็น เคล็ดลับ ของการเก็บข้าวนี่ นี่นะวิธีเก็บข้าวเด้อ ใส่ ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดที่ตากแห้งเนี่ยมันแบบ ใบมันชื้นนะตากให้มันบ่ชื้น แล้วเราก็มาใส่ข้าวสารข้าว ข้าวสารเด้อ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมด แล้วมันจะไม่เป็นมอด นะคะ นี่แหละเคล็ดลับ มันบ่เป็นมอดอีหลีเพื่อนใบมะกรูดเด้อ มั่วก็จะใส่อย่างไรแล้วแต่แต่ยายนี่ใส่ใบมะกรูด นะคะ เคล็ดลับ ข้าวไม่มีมอด เก็บเขาไว้นานมาก เป็นปีมอดก็บ่ขึ้น ใช้ใบมะกรูดนี่แหละ มันมีกลิ่นไง มันแพ้กลิ่นเนาะ อืม พวกนี้มันมาดอก จัดมันเรียบร้อยนะคะ เขาว่าต้องหลายเนาะเบิ่งนี่ เขาหลายด้วยนี่ ดูนี่พร้อม สองทางคน ครับบ่ สุดยอดบ่ โอเคเด้อ นี่ล่ะ เคล็ดลับมาบอกนะคะเพื่อนๆ อืม นั่นละ <laughs> โอเค แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อ เคล็ดลับอย่างหนึ่ง มีอย่างหนึ่ง หม้อดำ หม้อดำๆนะ ก้นดำๆนะ เอาทรายเด้อ ถ้าบ่มีขี้เถ้าเด้อ เอาทรายกับ เอ ฝอยขัดหม้อนะ เส้นหนาๆหน่อยเด้อ จิ้มเข้า จิ้มทรายมาขัด ถ้าเฮามี ขี้เถ้า ขี้เถ้านะ ขี้เถ้านี่ จากถ่านน่ะ ที่เฮาก่อไฟถ่านน่ะ ถึงเป็นขี้เถ้า เอามาสุกมาผสมกับทรายเด้อ เอามาขัดหม้อ โอ้ย ขาวจั๊วะ ไปเบิ่งเอาเด้อ เออ ทำเอาเด้อ โอเค เคล็ดลับ